สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะ มาดูเกี่ยวกับใครที่แจกเน็ต ผมเนี่ยแจกเน็ต วี พี เอ็น ต่อท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็คือแจกเน็ตสำหรับอ่านข่าวนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ ข่าวมันเดือดมาอีกแล้วนะครับ เดือดมาอีกแล้วครับผม โซเชียลเดือดเนี่ย ลูกพาแม่นะ อ่ะ ก็คืออย่างนี้เลย ผมแจกเน็ต วี พี เอ็น นะ ก็สามารถอ่านข่าวได้นะครับ เน็ตก็ใช้ได้ครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยเชื่อผมนะ อ่ะ ลูกพาแม่สมองเสื่อมนะครับ ไปสักเต็มหลังมือนะครับ ฟังช่างเล่าเรื่องตอนสักนะครับ ยิ่งปวดใจเลยนะครับ นี่อ่านเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ มันจะมีอะไรนี้มาด้วยนะครับ ก็คือ ตามรายงานนะครับ พบว่านะครับ หญิงวัย แปดสิบ นะครับ ก็คือในมณฑลเจ้อเจียงนะครับ เจ้อเจียงนะครับ ประเทศจีนมีภาวะสมองเสื่อมนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ แล้วและกำลังอยู่ในความดูแลของลูกชายนะครับ อืม ลูกชายนะครับ และลูกสาวของเธอนะครับ ครั้งหนึ่งยาหญิงนะ หญิงชราเนี่ยนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ ได้หลงทางเมื่อเธอออกนะครับ ไปข้างนอกนะครับ ก็คือคนเดียวนะครับ และลูกๆนะ ลูกๆนะครับผม ลูกๆก็ตามหา ต้องตามหาเป็นเวลานานกว่าจะพบตัวนะครับ ก็คือนี้เลยนะครับ มัน มันเยอะมากเลยนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่ ที่ดูข่าวเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะ มีรอยสักเต็มมือเลย เดี๋ยวผมจะวงให้ดู เนี่ย รอยสักเต็มมือเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม สมองเสื่อมนะ ดราม่า ลูกจับแม่ไปสัก แม่ แม่ แม่ไปสักนะ ลูกจับแม่ไปสับนะ สักนะ ก็คือผมพูดผิดนะ เมื่อกี้ผมไปพูดคำว่าสับเหรอ นะครับ อ่า ก็ขออภัยครับ พูดกี้พูดผิดนะครับ ลิ้นพันกันนิดนึงนะครับ ก็คืออันนี้เลย นี่ครับ ข่าวมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่า มีข่าวอาจจะมีโฆษณามาด้วยนะครับ ก็ เอ่อ หลังจากถูกคลิปวิดีโอการสักดังกล่าวนะครับ ถึงเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับ ก็กลายเป็นไวรัลนะครับ บนอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับ อันนี้ข่าวนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมากเลยนะครับ ต่อเพื่อนๆมากเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ ชาวเน็ตนะครับ แล้วก็ หลายคนแสดงความไม่พอใจการทำการกระทำของลูกๆนะครับโดยมองว่าไม่จำเป็นต้องสักนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับมามากมายนะครับขนาดนั้นลงบนมือของหญิงชรานะครับหญิงชราแล้วก็ชาวเน็ตรายอื่นๆนะครับ ยังได้ เข้ามานะครับ แนะนำวิธีการที่ไม่ต้องให้หญิงชราเพลิน เผชิญนะครับ ความความทุกข์นะครับทรมานเช่นนี้ นะครับก็คืออันนี้เลยนะครับอันนี้ข่าวนี้น่ากลัวมาก นะครับมีรอยสักด้วยเหรออ่ามีรอยสักโอ้โหสัก นี่ครับสักมือสักมือด้วยนะครับแล้วก็สักตีนนะครับ สักเท้าด้วยนะครับอ่าสักเท้าด้วยผมพูดตีนมันไม่ดีนะ ขออภัยครับเมื่อกี้ผมติดคำหยาบไปนิดนึงนะ โอเคครับ ว่าผมพูดว่าไม่ถูกอะไรก็ตามเนาะ เนี่ยครับคือข่าวนี้มันออกมาแล้วนะครับออกมาตั้งแต่วันนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับมีนาเนี่ย ก็คือเมื่อวานนี้เลยนะครับยี่สิบเจ็ดมีนาก็คือเมื่อวานนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับยี่สิบเจ็ดมีนาเมื่อวานนี้เลย นะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับ รอยสักเต็มมือไปหมดอะนะครับ หืมน่ากลัวมากนะ โอเคครับก็ เดี๋ยวผมแจกเน็ตโปรกันรั่วนะครับโปรกันรั่วนะโปรเน็ตกันรั่วนะครับ โปรเน็ต หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับผมอ่ะ เน็ต หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับผม เป็นเน็ตนะครับโปรเน็ตเลยนะครับ โปรเน็ต หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค กันรั่วนะครับที่ผมบอกมาเนี่ย สามสิบสาม บาทที่ผมบอกมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเลยนะครับให้ทุกคนดูกันเลยนะครับอ่ะ การเล่นเน็ต วี พี เอ็น เนี้ยอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าผมแนะนำกับเอ่อ การการเล่นเน็ต วี พี เอ็น นะครับก็คือผมเติมเงินเข้าไปในซิมเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนลองเปลี่ยนโปรนี้ดูนะครับมันจะได้ของแถมอะไรไปด้วยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับวันนี้เราก็มาพูดเกี่ยวกับเอ่อโปรเน็ตนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดทุ่มสิบแปดนาที นะครับก็คืออย่างนี้เลย นะครับเน็ตอาจจะช้าดูดิเน็ตช้ามากเลยนะครับ ดูเน็ตช้ามากครับผม ช้ามากๆเลย ช้ามากๆเลยนะครับ ช้ามากนะครับ ถ้าผมเปิดเน็ต วี พี เอ็น เนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้าเน็ตมันช้าเนี่ยนะครับ อันนี้เราเลือกเครือข่ายถูกไหมอะไรนี่แหละ นะครับ เราก็มาดูเลยนะครับ อ่า ดูเครือข่ายนะครับ ถ้าเราใช้ เอ่อ ทำไมกดเลือกไม่ได้อ่ะ อ๋อ กดหยุดตรงนี้ครับ หยุดตรงนี้นะครับ กดเพื่อหยุด กดหยุดเชื่อมต่อ นะครับ แล้วเราก็เลือกซิมนะครับ มันจะมีสามซิมเลยที่ผมบอกมา เอ ดี แท็ก ทู นะ To Move นะครับ ผมเลือกเป็น ดี แท็ก นะ แล้วจากนั้นเรามาเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเน็ตมันช้าเนี่ย เรามาเลือกเซิร์ฟเวอร์นะ ถ้าเราจะอัปโหลดคลิปเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อ เซิร์ฟเวอร์นะครับผม อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นกดเพื่อเชื่อมต่อเลยนะครับ กดเพื่อเชื่อมต่อนะครับ เพื่อเล่นเน็ตอะไรนี่แหละ นะครับ กดเข้าไป อ่า มันอาจจะมีโฆษณาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะ เนี่ยครับ โปร สามสิบสาม บาทที่ผมบอกมาเป็นเน็ต หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะ โปรกันรั่ว นะครับ เฉพาะลูกค้าแบบเติมเงินคุณได้รับ เอ็น เอฟ เอส หลังจาก หลังจากอะไรรู้ไหม หลังจากระบบนะครับ ทำการสมัครที่สำเร็จนะ สมัครโปรนี้ไปเลยครับ สามสิบสาม บาท อันนี้เป็นโปรกันรั่วที่ผมบอกมาเนี่ย เป็นโปรกันรั่ว ถ้าใครมีเงินในซิมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ก็สามารถสมัครโปรกันรั่วไปเลย นะครับ เพื่อเล่นเน็ต วี พี เอ็น นะครับ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ สมัครโปรนี้ไปเลยครับ มันจะได้เล่นเน็ตแบบ อะไรอะ เล่นเน็ตแบบเต็มเสถียรนะนะครับ หรือจะแชทเนี่ย ไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค เนี่ยมันแชทได้นะ แต่ไม่สามารถดูวิดีโอได้นะ ต้องสมัครอินเทอร์เน็ตเพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่รับชมนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ